สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 พบกับครูนกสุรภีในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหลักฐานชั้นต้น หลักฐานชั้นรองค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนกันก่อนนะคะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็คือ ร่องรอยของสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต ซึ่งสามารถใช้เป็นข้อมูลในการศึกษา สืบค้น แสวงหาข้อเท็จจริงค่ะ การแบ่งประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ ถ้าเราจะแบ่งตามลำดับของความสำคัญ เราสามารถแบ่งประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ออกได้เป็น 2 ประเภทด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ หลักฐานชั้นต้น และหลักฐานชั้นรองค่ะ หลักฐานชั้นต้น เป็นหลักฐานร่วมสมัย เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์ หรือหลักฐานที่ได้จากการบันทึก หรือบอกเล่าจากผู้พบเห็น หรือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ ยกตัวอย่างเช่น เครื่องมือเครื่องใช้ของคนในสมัยต่างๆ โครงกระดูกมนุษย์ โบราณสถาน โบราณวัตถุ อาวุธต่างๆ ค่ะ นอกจากนี้ยังมีหลักฐานชั้นต้นที่เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น ศิลาจารึก พระราชพงศาวดาร ก็คือบันทึกเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ บันทึกต่างๆ หนังสือเป็นต้นค่ะ ต่อไปเป็นหลักฐานชั้นรองค่ะ หลักฐานชั้นรองเป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นภายหลังเหตุการณ์ เกิดจากผู้ที่ไม่ได้มีส่วนร่วมในเหตุการณ์นั้นนะคะ แต่ได้รับรู้หรือทราบในภายหลัง จึงได้สร้างหลักฐานนั้นขึ้นค่ะ โดยใช้ข้อมูลที่ได้จากการศึกษาหลักฐานชั้นต้น ยกตัวอย่างก็เช่น พวกบทความทางวิชาการนะคะ หนังสือเรียนประวัติศาสตร์ งานวิจัยต่างๆนะคะ ตำนานหรือว่าเรื่องเล่าในท้องถิ่นค่ะ ก็เป็นหลักฐานชั้นรองนะคะ แล้วเราจะให้น้ำหนักหลักฐานประเภทใดมากกว่ากันคะ ระหว่างหลักฐานชั้นต้น กับหลักฐานชั้นรอง นักเรียนลองคิดดูนะคะ ว่าหลักฐานชิ้นไหนที่มีความสำคัญและน่าเชื่อถือมากที่สุด และคำตอบก็คือ หลักฐานชั้นต้นค่ะ เพราะหลักฐานชั้นต้นเป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์สมัยนั้นจริงๆ หรือเกิดจากบันทึกของผู้ที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์นั้นโดยตรงนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ตอบถูกกันไหมเอ่ย คำถามชวนคิด หลักฐานทางประวัติศาสตร์ต่อไปนี้เป็นหลักฐานประเภทใด มีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันนะคะ นักเรียนค่อยๆคิดนะคะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ต่อไปนี้เป็นหลักฐานประเภทใด ข้อแรก พระราชพงศาวดารค่ะ เป็นหลักฐานชั้นต้นหรือชั้นรองคะ คิดออกหรือยังเอ่ย เฉลยแล้วนะ เป็นหลักฐานชั้นต้นค่ะ ข้อต่อไป หม้อสามขา หม้อสามขา เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชั้นต้นค่ะ ข้อต่อไป แบบเรียนประวัติศาสตร์ นี่ข้อนี้เด็กๆน่าจะคุ้นเคยเป็นอย่างดี เป็นหลักฐานประเภทใดคะ ชั้นรองค่ะ ข้อต่อไป ตำนาน ตำนานก็คือเรื่องเล่าต่างๆ เป็นหลักฐานชั้น รองค่ะ และข้อสุดท้าย ภาพถ่าย เป็นหลักฐานชั้น อะไรเอ่ย ข้อสุดท้ายแล้ว ชั้นต้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ตอบถูกกันกี่ข้อเอ่ย และสำหรับวันนี้ครูนกสุรภีก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้เด็กๆรักษาสุขภาพแล้วก็ทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ บ๊ายบาย